ก็สวัสดีเพื่อนรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับอ่ะวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วครับผม อ่ะวันนี้อยู่กันที่อ่ะเกม Sweet Bonanza นะครับผมอ่ะเกมนี้ที่หลายใครหลายๆคนชอบเล่นกันนะครับผมอ่ะ วันนี้เดี๋ยวจะมา ลองซื้อ free game ดูนะฮะ มีทุนมานิดหน่อยฮะวันนี้ อ่ะแล้ววันนี้อ่า เดี๋ยวผมจะซื้อไปสามร้อยก่อนเนาะ อ่าซื้อฟรีไปสามร้อยก่อนเนาะ ลองดูครับเซิร์ฟเซิร์ฟไปเซิร์ฟเซิร์ฟไปก่อน ดูนะครับว่าจะ เข้า free game หรือฟรีเกลือนะผม อ่ะ รอบที่เจ็ดแล้วครับยังไม่ตก ยังไม่คูณให้สักตัวนะผม โอเคคูณสามสิบมา โอ้โห คำนวณให้น้อยนะผม สามสิบหกบาทดีมากอ่ะกล้วย แอปเปิลยังไงเขียวมาสวย ไปเรื่อยๆครับ โอ้โหคูณยี่สิบห้าดอกนี้ไป ได้อยู่นะครับได้อยู่นะ อ่าได้ได้ทุนคืนแล้วนะผม ได้ทุนคืนแล้วนะครับ โอ้โหยังงุ่นมา คูณน้อยนะผม สิบสองบาท โอ้โหตกสองตัวสามตัวมา สวยครับอีกห้าครั้งครับผม อ่ะอีกห้าครั้งจะแจกไม่แจกครับ โอ้โห ยังไงครับ ยังไงครับเพื่อนๆยังไงครับ ห้าครั้งไม่ได้อะไรเลยครับผม อ่ะได้กำไรหกสิบสองบาทนะครับผม อ่ะไม้นี้ ไม้นี้ผมขอซื้อไปอีกนะผม ห้าร้อยแล้ว มาห้าร้อยมา เออองุ่นมาสวยดิ ไม่มีตัวคูณตกด้วย องุ่นสวย กล้วยเออ มันต้องอย่างนี้คูณสิบสี่ไป น้อยมาก ซื้อห้าร้อยนะผมซื้อห้าร้อยนะ อ่ากล้วย พีช แตงโมไป เออโหม่วงดอกนี้ยังไง คูณยี่สิบเจ็ดละเอ้ยยี่สิบเก้าอ่ะโอ้โห คูณสามสิบกว่ายังไง ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ทำไปเล่นไปได้อยู่นะสวีทโบนันซ่านะครับผม อ่า แล้วคลิปนี้ผมจัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้น้องๆหนูๆทำตามนะครับผม อ่าถ้าใครอยากเล่นตามผมนะแนะนำเลยครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ใต้คลิปนะผมโอ้โหได้ฟรีอีกแล้วครับผมได้ฟรีอีกห้ารอบนะครับผม ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมยังไง โอ้โห เงียบนะผมเงียบนะ โอเคครับไม้นี้ ซื้อห้าร้อยได้กำไรห้าร้อยนะผม อ่าเดี๋ยวเราลองกดรันไปก่อนนะ อ่าเดี๋ยวผมจะซื้อซ้ำไปอีกนะอีกไม้หนึ่งนะ เอากำไรซื้อนะครับผม เอากำไรซื้อนะ เดี๋ยวผมได้กำไรนิดๆหน่อยๆผมพอเลยนะผม พอเลยนะ ถือว่าแตกมาสามไม้แล้วครับผม อันนี้ใช้กำไรซื้อนะครับ โอ้โหห้าไม้สุดท้ายเออคูณตกมั่งดิ คูณตกมาบ้าง โอ้โหอย่างเกลือเลยครับ เออ เอ้ยขึ้นโอ้โหคูณห้าสิบ ไม่คำนวณให้นะ โอ้โหเสียดายครับ เสียดายจัดเลย เออ องุ่น คูณมาหน่อย โอ้โห ตัวเดียวเองอ่ะ อ่ะไม้นี้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมซื้อใหม่ อ่ะลองดูนะซื้อไม้ละเก้าแปดร้อยไปเลยนะ ลองดูนะซื้อไม้ละแปดร้อยนะครับ ลองดูไม้นี้ครับ บึบโอ้โหเจ็ดรอบ ไม่มีอะไรเหลืออีกหกรอบเออกล้วยมาองุ่นมา องุ่นมาพีชมา สวย เออฟ้าอีก โอ้โหแอปเปิลคูณสามสิบเอ็ด คูณยังไง โอ้โหกล้วยอีกดิ โอ้โห แตกแล้วแตกแล้วเพื่อนแตกแล้ว นี่ฮะแปดสิบเก้าคูณเท่าไหร่เนี่ย แปดสิบเก้าคูณสี่สิบนะครับโอ้โหสามพันกว่าครับผม นี่ฮะซื้อไม้แปดร้อยครับผม โอ้ผมวัดเลยเมื่อกี้นี้ วัดเลยนะอ่ะ มาอีก แจกอีกไหมจะแจกอีกไหมห้าไม้ที่เหลือแจกอีกไหม มา เออโอ้โหอีกห้าครั้งครับ อีกห้าครั้งครับผม ก็มาดิครับก็มาดิครับนี่ครับกำไรแล้วครับ นี่ฮะ ทุนพันกว่าบาทนะผม เอ้ยม่วงดอกนี้โอ้โห เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ สวีทโบนันซ่าเอาเรื่องว่ะ นี่ฮะ สามพันกว่าอีกแล้ว โอ้โห จบเกมนี้ผมพอเลยครับ โอ้โห หกพันครับ ผมซื้อแปดร้อยนะครับผม ได้กำไรหกพันนะครับ รวมๆแล้วได้กำไรเจ็ดพันกว่านะครับผม อ่า นี่ฮะ อีกสามไม้ที่เหลือครับ ยังไงก็ได้ โอ้โห คูณห้าสิบ เกือบนะ โอ้โห คูณร้อย จะรั่วเลย นี่ฮะ เอาว่ะ เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ อ่า สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับผม อ่า วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ